สวัสดีครับผม
บ่ว่าสวัสดี
เอ่อแรงงานไทยครับผมมารับจ็อบวันหยุด โอ้ขอเสียงนะครับผม
ยันล่าครับยันล่า
เป็นไงน้องหัวหน้า
คุ้มตะเขาวันนั้นมาเจะของมาเฮ็ดเองเอาบ้างดู
เออ เดี๋ยวครับวันหยุด
สบายดีพี่น้องสบายดี
แรงงานไทยครับผม มากันหลายชีวิตครับมื้อนี้
สวัสดีครับคุณไปยังชีวิตพูด
<laughs> โอ้ สบายดี
สวัสดีครับ
เออ
มาเก็บส้มเก็บส้ม
เก็บสมครับผมวันหยุด รับจับครับผม
ไทยพิวัตรเนี่ยไทยพิวัตรเนี่ยไทยพิวัตรเนี่ยแหละ
อ้าวพี่วัดว่าไง โอ
กำลัง้มานะครับ
เกซุ่มเกซุ่ม
เก็บส้มครับเก็บส้มครับผม
มันหยุด
เก็บสมวันหยุดครับ บวกละร้อยสามสิบเงินไทยกับพันสามครับผม
บืนตายครับบืนตาย
บันล่ามาเฮ็ดล่า
ช่วยได้เงินแต่ละบาทครับผม โอ้
ที่เราเพื่อนบอกครับ
แรงงานไทยเขาครับผม
ร้านฝนตกนะ
เอาผู้บ่าวทางไหนเนาะครับเนี่ย เอาสวัสดีนะครับผมสวัสดีครับผม
ผม
โอ
บ้าวกระสิน
้ ผู้บ่าวกาฬสินธุ์ครับผม
ดำน้ำซุ่มอ่ะ
จำทางว่าก็ไม่ได้นี่นะลงน้นนี่นะ
ผู้บ่าวเมืองน้ำดำครับผม บ่ได้อยู่ได้เศร้าครับวันหยุดแรงงานไทยเขา บ่าวเมืองหนองคายทางไหนเนาะ
จักมิดจัดเลยมั่ง
อืม
โอ้ย เอาเลยครับเอาเลย
อยากคนนี้นะครับเพียร
สมครับผม บ่าวสีเรื่องผ้าพี่น้องครับเบิ้งครับผม วันหยุดแต่ไม่ได้หยุดครับ หารับจ้าง เงินสดครับผม
ชื่อประตูอ่ะ
ไม่ได้ซื้อไข่ซื้อปลาทูกินครับผม
ดอกโอ้ยซื้อที่จะกินนะ
โอ้ผู้บ่าวเมืองดำดำเพิ่นลุยอย่างเดียวเลยครับผมโอ้บ่ได้ย่าน ชีวิตนี้ขอสู่ตายว่าตายว่าเศร้าสู่ครับผม
โอ้ไปกินมาได้ครับ
โอ้ยจัดไปเพื่อลูกเพื่อเมียครับ
ยันล่ายันล่า
<laughs>
ภูเขาได้มาแล้ว
ถึงในมือนี่
โอ้หลายครับผมหลายดกดก จัดไปครับจัดไปเพื่อเงินครับผม บรรยากาศครับตอนเช้าครับ คนละสองบล็อกครับผม สม งามๆเลยครับผม กินเขาครับผมมากินเขาไทยแลนด์มากินเขาครับ
เขา
อืม แล้วกินไม่อย่างแน่แล้วครับแล้วกิน
ปลาแดกบ้อง
โอ้ขาบได้แก้วครับผม
ปลาต้มนุก หนึ่งปลาทูครับ
อาหารทะเลล้วนๆอืมอาหารลาวแบบนี้แก้วปลาแดก
อันนี้ครับ
ปลาแดกบ้อง
อ๋อจำคำไงโอ้คักคักคัก
แล้วจะขั้น
เกลือกับน้ำด้วยไปครับ
คนละสองบล็อกแล้วครับ
เพื่อไว้เพื่อไว้
เร็วๆเลยครับเร็วๆไปครับพ่อนะ มากินเขาวน้ำบ้านเมืองคนบ่ครับ
หมดเขาหมุนจะกล
ดูเมืองพญานาคครับกำลังเดินทางมา เก็บอยู่ไก่ก็มูครับผม
ก่อนก็ไม่กินเขา จะเข้ามา
แนวกินเนี่ยครับแนวกิน
หมอสิ้นเนาะเลยหมอสิ้นเนาะ พอเขาเลย เอาไว้เอามา นี่เลย
เงาครับผมท่านได้แล้วท่านได้อิ่ม อืม
รวม ทำทำ ว่าอะไรยัด
<laughs>
มันน้ำต้องยิงไง กินต้องอลังการ
ชีวิตเบื้องนอกไปสำบายก็คิดได้ครับผม
ได้หลาว่าโทรศัพท์ห่าง
อืม เอาจัดไปเพื่อครอบครัว ยัดยัด
ครับไป
<laughs> กินแล้วลุยตัวครับ
ได้แห้งอะไรนะอ้วนนะ
เวลาไม่หน่อย
กินเยอะแรงเยอะ
สายร้อนจะเข้ามาสายร้อน
กินแล้วล้างอืดเนี่ย
เอามันพายบ่
อ๋อไทยแล้วครับผม นำมาเลยครับผม
ยางไปนะมันจบนะ
ให้ ลูกเมียเบิ่งเนี้ยทางบ้านเป็นไง
ว่า ยางมันจบนะ
ตั้ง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 ซื้อเลี้ยงยัง
อืม
ว่า
แต่ถ้าได้ก็
ยางนะ เบิ่งผลงานไหม
จอบมันหยุด
เบิ่งผลงานนะ
อืม
ยางอ่ะไปมามาไป
<laughs> โอ้คือหายแท้หัวหน้าโอ้ยนำไป ลูกเมียเห็นเป็นไรเขาเรียกตนได้ไหม
บอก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 เป็นสงสารเลยมัน
อืม
บอกง่ายกว่า
กินเขาก็ไม่ได้นั่งโอ้ แต่เงินซื้อมีดโกนหนวดก็ไม่มีนะครับ เฮ็ดงานได้ส่งบ้านอย่างเดียว
อ่ามื้อนี้ละ
<laughs> ครับผมทำงาน ถูกเลยครับ หัวหน้าว่าพักบ่เนาะครับ พักกินข้าววะ โอ้ยพักกินข้าวก่อน
ว่าหมูอยู่นี่ละร้อยจัดหลังไง
<laughs> คนเต็มครับผม โอ้หลายแล้วครับ
หน่อยก็โมครับเลยบ่พักครับ
เดี๋ยวแรงมาสรุปยอดอีกทีนึงครับว่าได้จักบล็อกตอนนี้ทำงานนะครับผม ไป เอาคำยังไงจากบาททุกคนนะ
พออิ่มแล้ว
ยิ้มแล้ววะ เรียบร้อยครับโอ้ทีมงานสมสิ่งเป็นไงครับโซ่ผลงานด้วยโอ้ยนี่โอ้
สองพันหนึ่งร้อย
โอ้ย
แปดสิบบาท ทีมงานปืนตาย
โอ้ครับ เบื่อนตายครับผมโอ้ลูกเมียอยู่บ้านก็จะใส่หลายได้ครับผม ทีมงานสมสิ่ง
น้ำตาสิไหลซึมไหล
เอ อ จัดไปครับจัดไป เป็นไงผู้บ่าวน้องไข่เป็นไงครับเมียมาครับมื่อนี้ เออ
ไปซื้อเม็ดกลหนวดแล้ว
เออได้เงินซื้อมีดกุนวันแล้วครับผม
เมื่อสิมา
แบ่งสรรปันส่วนครับผมโอ้เรียบร้อย
สาวบาท
สำหรับมื้อนี้ก็จบเพียงแค่นี้ครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผม บายบาย
ยันละใบ